สวัสดีครับผมก็จะถึงแล้วนะกับ RCT 2013 นะทัวร์นาเมนต์ที่ 3 ของ RCT นะ และเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ 2 ของ speed line ฮะสำหรับในงานครั้งนี้จัดขึ้นที่ซีคอนบางแคนะโอ้โหห้างน่าเดินมาก คนเยอะแยะถ้าคุณจะมาปล่อยของมา show off หรือมาร่วมสนุกงานนี้สนุกแน่นอนฮะถ้าเกิดสนใจเราจะสมัครแข่งขันที่ไหนได้บ้างนะแล้วสมัครวันไหนนะชมช่วงหน้าครับ สำหรับการรับสมัครนะก็สมัครได้ที่ oospeed.com หรือโทรเข้ามาที่บริษัท oospeed นะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 พฤษภาคมนะโทรกันเข้ามาได้เลยนะ อย่าลืมบอกชื่อของคุณนะรวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ของคุณชื่อทีมของคุณถ้าคุณมีทีมนะแต่ถ้าคุณไม่มีทีมกรุณาใส่ชื่ออื่นๆเพื่อแสดงความว่าเป็นชื่อของคุณนะเช่นชื่อแฟน ชื่อหมู่บ้านชื่อเขตที่คุณอยู่อาศัยนะก็จะทำให้ไม่สับสนเผื่อชื่อมันซ้ำกันนะ
Cause it makes a living from writing raps.
สมัครกันเข้ามาก็มี 4 ประเภทการแข่งขันนะก็มี AB นะรุ่น Open นะแล้วก็รุ่น CS นะ เป็น C นะรุ่น Open แล้วก็ CS เช่นเดียวกันนะฮะ300 บาทคุณสามารถเลือกสมัครได้ 1 ประเภทนะถ้าคุณจะสมัคร 4 ประเภทก็ บวกเข้าไปประเภทละ300 บาทฮะอันนี้ง่ายๆฮะกติกาครับและอยากรู้ไหมฮะว่าเราสามารถสมัครรุ่นไหนได้และสมัครรุ่นไหนไม่ได้เขาดูยังไงฮะเดี๋ยวชมคลิปหน้าฮะ
Giving them guest spots and stocks through
สำหรับรุ่นการสมัครนะง่ายๆมากฮะถ้าคุณมีถ้วยรางวัลของรุ่นใดอยู่คุณสามารถสมัครได้เฉพาะรุ่นนั้นหรือรุ่นที่สูงกว่าเท่านั้นนะฮะไม่สามารถลงมาคลาสที่ต่ำกว่าหรือมาแกล้งน้องๆได้นะฮะนี่ก็ง่ายมากฮะถ้าคุณมีถ้วย B อยู่คุณก็สามารถสมัครได้ AB มา C ไม่ได้ฮะเพราะเขาสงวนสิทธิ์ให้น้องๆเข้ามาปล่อยของบ้างมาโชว์พาวบ้างไม่ใช่พี่จะมาแกล้งอย่างเดียวนะฮะ
Now the record wish you notice taking over.
ค่าสมัครเพียง300 บาทนะ เขารับสมัครเป็นเงินแล้วมันไปไหนฮะ และทำอะไรฮะ300 บาทเป็นเงินสนับสนุนกิจกรรมทั้งหมดนะเป็นงบบริหารของทีมผู้ จัดงานนะเป็นทีมผู้จัดงานนะซึ่งมีมูลค่าต่ำกว่าการจัดงานจริงมากฮะที่สำคัญนะมันเป็นการสนับสนุนนะให้มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นมากมายนะ ถ้าเราไม่มีสปอนเซอร์นะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยเราก็ไม่สามารถจัดงานได้ซึ่งทาง oospeed นะรวมถึงผมด้วยก็เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ให้ RCT ด้วยแล้วก็สปอนเซอร์อื่นๆ Red Bull Silicon Square นะหรืออย่าง โนเทอร์โบคาเซโมโตนี่ก็คือสปอนเซอร์ที่มาร่วมสนับสนุนให้กิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะค่าใช้จ่ายในการทำงานพวกนี้ฮะมันประเมินค่าไม่ได้ฮะเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าฮะสำหรับคนที่ตั้งคำถามนะสมัคร300 บาทเราได้อะไรบ้างนะ อย่างแรกนะคุณได้สมัครแข่งขันนี่คุณก็มีความสนุกอยู่แล้วนะมีความรู้กับเพื่อนๆนะว่าแต่ละรุ่นรถแต่ละรุ่นทำอะไรได้บ้างมีความรู้เพิ่มเติมนะถ้าคุณอยู่ที่บ้านเล่นคนเดียวเหงาไม่พอ ไม่รู้เรื่องซ่อมไม่เป็นโพสต์ถามอย่างเดียวมาแข่งขันนะครับสนุกแน่นอนฮะอย่างที่สองที่คุณได้แน่นอนนะของรางวัลจากสปอนเซอร์เขาแจกในงานเพียบ อย่างที่สามนะที่คุณได้แน่นอนครับถ้าคุณได้ World Champ ได้เป็นแชมป์ ดังระเบิดฮะ แล้วก็ สำหรับคนที่อยากรู้นะใครที่จะรู้เหลือเกินว่าทำไมถ้วยของ RCT ถึงมีมอบให้ถึง 20 กว่าถ้วยรางวัลนะก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ user ต่างๆนะผู้สนับสนุนต่างๆผู้สมัครต่างๆสมัครเข้ามาเป็นจำนวนมากนะถึง 200 ถึง 300 user นะประเภทการแข่งขันจัดขึ้นถึง 2 วันนะกว่าจะแล้วเสร็จนะมีถึง 6 ประเภทรายการนะในทัวร์นาเมนต์การแข่งนะนั่นก็คือเป็นการแข่ง RC Drift ที่ใหญ่ที่สุดนะมีแบบ Professional นะ Semi Pro นะก็คือ Class B แล้วก็รุ่นมือใหม่นะเพื่อให้เกิดความยุติธรรมนะและหลากหลายนะในการประเภทการเล่น RC Drift นะ ค่อนข้างครบเครื่องนะถ้าเกิดมี 4 รางวัลต่อประเภท 6 รางวัลก็ 6 4 ก็ 24 ถ้วยรางวัลไปแล้วนะเพราะฉะนั้นที่มันเกิดปริมาณที่มากเนื่องจากว่าเราจัดการแข่งขันที่ครบเครื่องที่สุดนั่นก็คือ RCT นะ แต่ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับคนที่ สนใจงาน drift เคยแข่งขันงาน drift RC Drift อยู่แล้วนะแล้วคุณอาจจะไปได้ถ้วยที่ต่างจังหวัดด้วยอาจจะได้ถ้วยที่ต่างประเทศด้วยนะอาจจะได้ถ้วยมากมายนะถ้าคุณยังไม่มีถ้วยรางวัลจากประเทศไทยนะ RCT นะผมถือว่าแชมป์ยังไม่สมบูรณ์นะเพราะฉะนั้นสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะ
Percent skill, 15%
ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะสมัครวันที่ 10 ถึง 20 โทรเข้ามาสมัครได้บอกประเภทที่คุณสมัครชื่อทีมแล้วก็ชื่อของคุณนะรวมไปถึงขอประชาสัมพันธ์ฝากนักแข่งทุกคนและผู้เข้าร่วมชมงานทุกคนสนับสนุนของจากสปอนเซอร์ด้วยนะสปอนเซอร์ของเรามีอยู่มากมายไม่ว่าจะโนตเทอร์โบนะคาเซโมโต้นะอาซีบ้านนอกนะรวมไปถึง HPI Racing Team Power OO Speed นะ Speed Line นะซึ่งเป็นยางในการแข่งขันนะ สนับสนุนของสปอนเซอร์ด้วย เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการจัดแข่งขัน และจะได้ผลิตงานดีๆอย่างนี้ออกมาให้กับพวกเราชาว RC ทุกคน วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันในงานว่าใครจะเป็นแชมป์ใครจะแจ้งเกิด และใครจะพ่ายแพ้เพราะไม่ได้ซ้อม 24 ถึง 26 พฤษภาคมซีคอนบางแค RCT 2013 พบกันครับ
Writes every note and he writes every line, and I've seen him at work when that light goes on.